แจก สามพัน บาทให้ลูกหลานที่เลี้ยงคนแก่ตามระเบียบครอบครัวอุปถัมภ์เริ่มต้นจ่ายพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จากกรณีที่มีการประกาศระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการจำกัดความครอบครัวอุปถัมภ์ไว้ว่าเป็นบุคคลหรือครอบครัวที่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณี ให้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและไม่มีผู้ดูแล หรือมีแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ สำหรับระเบียบการคุ้มครองครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุมีรายละเอียดดังนี้ การขอคุ้มครองสามารถขอได้เพียงคราวละหนึ่งคน หากจะรับมากกว่านั้นให้ระบุเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องรับผู้สูงอายุไว้คุ้มครองดูแลมากกว่าหนึ่งคน คุณสมบัติการขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์มีดังนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ หรือถ้ามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่มีความพร้อมในการดูแลผู้สูงอายุอาจได้รับการอนุมัติเป็นรายๆไป สาม มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ สี่ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ ห้า ไม่เป็นผู้ต้องหากระทำผิดอาญาและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล สถานที่การยื่นขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ หนึ่ง กรุงเทพให้ยื่นที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค หรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนด สอง จังหวัดอื่น ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้น เอกสารที่ใช้ของผู้ยื่นครอบครัวอุปถัมภ์ หนึ่ง ทะเบียนบ้าน สอง บัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สาม รูปถ่ายหน้าตรงถ่ายไว้ไม่เกิน หก เดือน หลังจากนั้นจะมีนักสังคม สงเคราะห์ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายไปเยี่ยมบ้านของผู้ยื่นคำขอและผู้สูงอายุ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนำเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคุณสมบัติต่อไป จำนวนเงินที่ได้รับการคุ้มครอง จะได้รับครอบครัวละ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นและเหมาะสมจะมีการพิจารณาให้เงินช่วยเหลือไม่เกินครอบครัวละ สามพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือน โครงการดังกล่าวจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีงบประมาณรองรับทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ราย ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลได้ที่ทางเว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุเพิ่มเติมได้